สวัสดีครับ ผมสมพงษ์จิตโชติที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันศรีสะเกษจำกัดครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อแนวคิดหรือวิธีการปฏิบัตินะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับ ไว้วางใจในแบรนด์รถยนต์นิสสันแล้วก็ตัวพนักงานขายเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พนักงานขายนะครับ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสินค้านั้นๆนะครับ เมื่อพนักงานขายมีความรู้นะครับ ในสินค้าแล้วนะครับ ก็จะสามารถนำไปถ่ายทอด หรือเอาไปตอบโจทย์คุณลูกค้าได้นะครับ เมื่อลูกค้าเกิดข้อสงสัย พนักงานขายสามารถให้คำแนะนำปรึกษาได้นะครับ ในระหว่างการซื้อรถนะครับ ลูกค้าจะพนักงานขายจะต้องมีความชัดเจนในส่วนของเงื่อนไขการเช่าซื้อเอกสารต่างๆนะครับ การชำระเงินทุกอย่างนะครับ พนักงานขายจะต้องมีความชัดเจนนะครับ สามารถตอบข้อสงสัยลูกค้าได้นะครับทำงานด้วยใจนะครับ หลังจากลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะครับ พนักงานขายจะต้องนะมีความเอาใจใส่ในการติดตามนะครับ หลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารต่างๆนะครับ ที่จากรับรถไปแล้วนะครับ สัญญาเช่าซื้อหรือว่าเอกสารในส่วนของ ไฟแนนซ์ นะครับ ลูกค้าพนักงานขายจะต้องนะครับ ติดตามนะครับ กับคุณลูกค้านะครับ หรือข้อสงสัยในการใช้งานต่างๆ ถ้าเราทำงานด้วยใจนะครับ มีการติดตามลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเขาก็จะสัมผัสได้นะครับว่าพนักงานขายมีความจริงใจนะครับ ที่จะบริการเขานะครับ จะทำให้เกิดความประทับใจในตัวของพนักงานขายเอง แล้วก็จะประทับใจไปในถึงของแบรนด์รถยนต์นิสสันด้วยนะครับผม